มันก็มีสุภาษิตหนึ่งครับเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล ในยามศึกสงคราม
ก็ลบไปดิ
กองทัพ
หน้าที่หน้าที่มึงเออ
เป็นด่านหน้าทุกคน support ทุกคนเชียร์
ครับ
งานทางการเมืองก็ก็เป็นธรรมดาก็ต้องมีทั้งสนับสนุนแล้วก็ตรวจสอบเพื่อให้ดีผมเข้าใจ
ครับ ครับ อืม
ตรวจสอบเพื่อให้ดีเพื่อไม่ให้บกพร่อง แต่เรายังไม่จบ
อืม
จากสิ่งนั้นเพราะเราเพิ่งจะถอนอาวุธในเฟสแรก
ครับ
เรามีทั้งหมดสามเฟส
อืม
กว่าจะเสร็จเฟสที่สามก็สิ้นปีสามสิบเอ็ดธันวา
ครับ
นะครับอาวุธนี้ก็เป็นอาวุธยิงสนับสนุนนะครับ
อืม
ไม่ใช่เป็นกำลังพลที่ยังรักษาการอยู่
ประจำอืม
แล้วยังไม่จบเรื่องนี้เลย
ครับ
เรามาเปิดศึกภายในเราต่อละ
อืม
ผมก็คิดว่ามันก็ส่งผลต่อขวัญกำลังใจของลูกหลานเราที่เป็นทหารแน่นอนคือผมไม่อยากจะใช้คำพูดว่าทหารหรือกองทัพมากเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือ
ทหาร อืม
เยาวชน
อืม
คนรุ่นใหม่ทั้งนั้น
ครับ
น้องๆพลทหารก็อายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
อืม
นะครับในสิบ นายทหารที่อยู่ในแนวหน้าอย่างผู้หมวดที่อยู่ก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ครับ
เป็นลูกหลานเราทั้งนั้นครับ
อืม
ผมก็อยากจะ ให้คิดถึงถึงความเป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ
การสนับสนุนช่วยเหลือกันไม่อยากจะให้ไปแบ่งแยกว่าทำไมกองทัพเป็นอย่างนั้นไอ้กองทัพบกเนี่ยเหมือนพรรคการเมืองอีกพรรคการเมืองเราไปโยนเราไปใส่ความคิดแบบนั้นให้เขามันก็ยิ่งไปสร้างความแตกแยกความแบ่งแยก
อืม
หรือแม้แต่การไปจับผิดหรือด้อยค่าเขา
ครับ
ในปัจจุบันผมคิดว่ามันมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง